ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะไปเราไปพูดเรื่อง
ก้องซด
วันแบงคอกหมดแล้ว
ปะก้องซด
ก็จะไปเที่ยวพดหมู
<laughs> บัวที่
พดหมูนะครับวันนี้เราไปกินอาหารไทยฟิวชั่นหรือเปล่า
บั ว เออ
โอ้ยมีทั้งไทยมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งเกาหลีมีทั้งอิตาเลียน
ครบหมดเลย
และที่สำคัญนะครับวัตถุดิบเนี่ยสดสะอาดทำสดจัดจานเลย
เออ
เมนูเริ่มต้นละ 49 บาทถูกและดีแล้วก็อยู่บริเวณเศรษฐกิจธุรกิจแหล่งธุรกิจ
ถูกมาก ซอยศาลาแดง
ขึ้นชื่อของคนไทยคือศาลาแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านโฮกุนะโฮ
โฮคูโฮคู
โฮคูค่ะ
คูนะครับขอต้อนรับคุณทัพ
โฮคุ
โฮคู
ทิมนะครับ
โฮคูคุณ
สวัสดี
เจ้าของ
ทัพทิมสวัสดี
ค่ะ
ร้าน
ค่ะ
สวัสดี
นะ
คุณโฮคุนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
คะ
ค่ะ
อ่า
เป็นยังไงเริ่มต้นเป็นมายังไงถึงโฮคูเหลือเกิน
โฮคุ
อ่า
เกี่ยวกับโจ๊กโซคูไหม
<laughs> อ่าไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวโฮคูนะ
คือตอนแรกเป็นเชฟที่โรงแรมอะค่ะทีเนี้ยช่วงโควิดก็โดน
อืม
retire ออกมา
อ๋อ
หนูเป็นเชฟเหรอ
ก็เลยมาเปิดร้านอาหารใช่ค่ะ
โอ้น่า
อ๋อ
ใช่
รักนะเนี่ย
กระดองเบอร์หรือเปล่าหรือเบอร์กระดอง
ไม่กระดองเบอร์ค่ะ <laughs> แต่จากดุสิตธานีเหมือนกันค่ะ
แล้วไงต่ออ่ะ
แล้วก็ มาเปิดร้านของตัวเองค่ะ ก็เริ่มต้นจากร้านเล็กๆแถวบ้านก่อนแล้วเสร็จก็ย้ายมาศาลาแดง
อืม
ด้วยทำเลด้วยอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่ตรงไหนของศาลาแดงอยู่ตรงไหน
ตรงปากซอยยมราชเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ตรงข้าม MK Glow อะค่ะ
เลี้ยวซ้าย
อ๋อเหรอตรง
ตรงข้าม
เข้าไปเหรอ
ข้ามเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่พี่ก้องศาลาแดงนะเมื่อก่อนมันเป็นลานจอดรถนะเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไร
โอ้
อ่าใช่ใช่ค่ะข้างในลานจอดรถนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นล็อกห้าล็อกยาวเลย
เต็มไปหมดแล้ว คือใครไปอยู่แถวศาลาแดงนี่ต้องแน่จริงนะไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้อ๋อลานจอดรถตรงนั้นน่ะเหรอของคุณอยู่ข้างในเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูเปิด3 เดือนแรกสองล็อก พอมา5 เดือนหนูก็ขยายห้าล็อก
เก่งมาก
อ อฟฟิศเป็นหมื่น
ใช่ออฟฟิศเยอะมากค่ะ
ออฟฟิศเป็นหมื่นคนกินเป็นพันเอ้ยเป็นร้อย
โอ้โห แล้ว หนูเริ่มต้นเมนูที่49 บาทคอนเซ็ปต์ของร้านมันคืออะไรถึงเป็น49บาท
คอนเซปต์ของร้านคือเป็น comfort food อะค่ะเป็นอาหารที่ทานง่ายเป็นแบบเหมือนทานรสมือแม่อย่างเงี้ยค่ะใครมาทานก็แบบมีอาหารให้เลือกหลากหลายแบบเป็นรสชาติแบบง่ายๆทานแล้วเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน
อืม อืม อ
เขา
ค่ะ
ืม
เจาะกลุ่มพนักงานเนี่ยพี่ก้องรีบกินรีบกลับไปทำงาน
ใช่ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นอาหารจานเดียว
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่10 โมงครึ่งถึง4 ทุ่มค่ะ last order 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อเย็นก็ไปกินได้โอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาทำนี่ feel รสมือแม่นะ
้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการเลือกเอาอาหารญี่ปุ่น อิตาเลียนเกาหลีมาผสมผสานกันมันคืออะไรคะเป็นความชอบหรือความอะไรคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยค่ะแล้วก็เป็นอาหารที่เหมือนเป็นประสบการณ์ของเราที่แบบสะสมมาตั้งแต่เราเป็นเชฟมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม
ถ่ายทอดอยู่ในจานพวกนี้ทั้งหมดแล้ว
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วจุดเด่นล่ะจุดเด่นของร้านข้าวโฮคูคืออะไร
อืม
จุดเด่นก็คือความหลากหลายของอาหารเนี่ยแหละค่ะที่บางคนมาเป็น
อืม
อร่อยไม่แพง
ครอบครัว ใช่อร่อยไม่แพงด้วยความหลากหลายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอก feel เหมือนกินรสมือแม่
ใช่ใช่
อันไหนคือ49 บาท
49 บาทในนี้ไม่มีค่ะแต่จะเป็นตัวสลัดหอมใหญ่ค่ะเป็นตัว appetizer ใช่
อ๋อสลัดหอมใหญ่49 บาท
ใช่
อาจบอกเบอร์กับบอกโปรโมชั่นก่อนไหมเพราะนี่อ่ะ
ค่ะ ก็โปรโมชั่นนะคะถ้าเกิดว่า
ตลอดเดือนพฤศจิกายน
แจ้งว่ามาจากรายการ
ก้องซดพชร์มู
ก้องซดพชร์มูนะคะก็จะลด 10%ค่ะตลอดเดือนนี้เลย
ช่องทางการติดต่อใครอยากจะสั่งกลับไปทานที่บ้านก็นี่เลย
ค่ะ
Delivery นะครับแล้วเบอร์อะไรนะ
099 ค่ะ 924 0304 ค่ะแล้วก็ด้าน
อ่า
Grab กับ Lineman สำหรับ Delivery นะคะ
เปิดทุกวันเหมือนกัน
นะครับแล้วก็หรือไลน์เข้าไปเลย
hoku.bkk ค่ะ
@hoku
อ่ะ
ก็ Facebook ก็มี
มีแค่สองเบรกวันนี้เรากินได้เบรกหนึ่งเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เบรกหนึ่งเลยเนี่ย
อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้เป็นข้าวคั่วหมูสามชั้นย่างค่ะตัวข้าวเราเอาข้าวไปผัดเหมือนสไตล์ wok สไตล์จีนนะคะให้ข้าวมีกลิ่นหอม
อืม อืม
หอมกลิ่นคั่วอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นน่าฉงนมากพี่ก้อง
อันไหนอ่ะเอออันนี้อะไรเอออันนี้อะไร
เนี่ย อันนั้นลองกินดูอันนั้นโจ๊กแห้ง
อุ้ย หมูหายเปล่าวะ
หมูร่วงไปละ
รู้ไปไหนวะ
โจ๊กแห้งมีใครมาแย่งกินแล้วบอกพี่ก้องต้องยกมือไหว้นะบอกเดี๋ยวแบ่งกิน
เอออุ้ยอันนี้อร่อยอ่ะพี่
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
พศ
นะ
ถ้าทานคู่กับพริกน้ำปลาหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้ากัน
อร่อยคุณพศ
ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ชิมด้วย
ดี
เอาไหมล่ะลองไหมล่ะ
อ ยู่ไกลนี่ของฉันอยู่ใกล้ๆหมูต้มบ๊วยเอาเมนูตัดภัยเลยโจ๊กอะไร
อ่ะ
เป็นโจ๊กไก่กรอบค่ะ
โจ๊กไก่กรอบนะฮะ
ตัวนี้เนื้อโจ๊กจะค่อนข้างเนียน
ใช่ลองต้องนี่ไก่กรอบใส่ไข่ป่ะ
ไม่ใส่ไข่ค่ะ
ไม่ใส่ไข่นะครับก็ไปกันที่อะไรวะซอยอะไรนะศาลาแดงนะครับอ่ะเอามานี้บ้างดีกว่าเอาตรงนู้นแล้วกันใกล้ๆนู่นอะไร
สาลาแดงค่ะ
เนี่ยน้องอันเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นข้าวขยำไก่ทอดนะคะ
อย่าจับพี่ก้องเยอะเสร็จพี่ก้องก็ชอบทำร่วง
หมายว่าตัวเองเหรอ
<laughs> อันนี้พี่ก้องชี้เซ
อะไร
อะไรเนี่ยเขาจะได้จับถูก
ข้าวขยำ
ข้าวขยำไก่ทอดค่ะ
ข้าวขยำไก่ทอด
นี่อันนี้
ค่ะ
คลุกกันแล้วขยำ
ใช่คลุกกันคลุกกันเหมือนเราขยำตัวข้าวเราจะขยำกับ
ใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
น้ำปลามาแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
น่าทานมาก
น่ากินมาก
เอาเมนูถัดไป
แต่เรา กินแต่เราขยำยังไงกินยังไงอ่ะ
ก็คือ
ขยำไม่ได้วันนี้
ไม่มีถุงมือไง
ตัวข้าวอะค่ะข้าวเราขยำกับน้ำปลาที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านมาแล้ว
อันนี้อะไร
เป็นปลากระพงค่ะตัวเดียวกัน
อ๋อข้าวเขาขยำมาอยู่แล้วนี่ข้าวขยำปลากระพง
ใช่ค่ะ ถ้าเพิ่มความแซ่บก็ใส่พริกใส่หอมแดงกระเทียมเพิ่มไปได้ค่ะ
ตายแล้ว อันนี้น่ากินมาก
ตัวนี้เป็นเมนูขายดีที่หนึ่งของร้านเลยค่ะ
นี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ตัวซีฟู้ดก็ปั่นใหม่ทุกวัน
อ่ะตอนนี้เราเบรกก่อนเดี๋ยวมี5เมนูนะเพราะว่าเราจะไปลอยกระทงกันวันศุกร์นี้นะฮะ
มีห้าเมนูป่ะ ที่ไหนพี่พศ
ที่นู่นเลยลอยกระทง Illumination The Future นะครับโดยกระทรวงอวและก็จุฬาลงกรณ์นะครับเนรมิตสยามสแควร์นะครับฝั่งตรงข้ามพารากอนให้เป็น LED River ต้อนรับเทศกาล
พี่ก้องลองแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยไหมคะ
ลอยกระทงนะครับ 15-16 นี้ก็มีวันนี้มีเมื่อพรุ่งนี้กับปรืนนี้ 15-16 ใช่ไหม
มันศุกร์พรุ่งนี้พฤหัส
อ๋อ 15-16 วันพระศุกร์เสาร์นะครับที่สยามสแควร์นะครับเวลา
ศุกร์เสาร์
17 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะพบกับการลอยกระทงกลางสยามกับแม่น้ำสุดล้ำ lighting กลางสระยาว 30 เมตรนะฮะนี่ในรูปนะฮะแล้วก็สนุกสนานไปกับกิจกรรมงานวัดการออกบูธจากหน่วยงานในกระทรวงอวและก็ของนิสิต นักศึกษาจุฬานะฮะพร้อมพบการแสดงและวงดนตรีมากมายนะฮะไปกันเลยนะฮะ 15 16 ไปพาดาราไวเป้งไปลอยกระทงกันตรงนั้น
วันศุกร์คุณพจน์ไปนี่ศุกร์ไปกับใคร เออ อ่า
ลอยกระทงแล้วจะเจอกระเทยไหม
ไม่มี
ไม่มีกระเทยไม่ให้เข้า
มีแต่ ให้ข้าวทุกคนแต่ไม่มีกระเทย
ไม่ให้ แต่ไปเจอผู้ชายหล่อๆผู้หญิงสวยๆแน่นอนอย่าลืมไปกันนะครับศุกร์เสาร์นี้เราไม่ได้รังเกียจกระเทยนะเราพูดเล่น
เต็มไปหมดเลยแน่นอน เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกหรอ
เพราะเราเป็นอยู่ เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก ก้องซด
พชร์มู
ฟูสมายเดนคลีนมูสโฟมทำความสะอาดฟันปลอมและรีเทนเนอร์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้
อ่ะมาเจอกลับมาเจอกันแล้วกับ HOKU นะฮะอาหารจานเดียวแถว
โอ้
โอ้โห
ศาลาแดงแถวศาลาแดงแต่ก่อนไปศาลาแดงเราไปก้องซดพชร์มูพชร์แฟร์กันก่อน นะครับที่วันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ 2567 เนี่ยเร็วๆนี้แหละ2อาทิตย์นี่แหละลานโปรโมชั่นชั้น G เลยเซ็นทรัลพระราม 3 ไปเลยไปเจอกับร้านอาหาร Good Food Good มูฟินนะฮะมาร่วมสัมผัสประสบการณ์อร่อยจนต้องกราบแล้วก็ดวงดีจนต้องบอกต่อนะฮะ พบกับร้านค้าอร่อยๆร้านดังๆที่เคยมาออกรายการกับเรานะฮะมีของขายมีอาหารอร่อยๆให้ชิมกันไม่รู้ไปไหนก็ไปเดินอยู่ที่นั่นแหละ
อืม
นะครับมีร้านดารานักแสดงร่วมออกบูธกับเราในงานนี้ด้วยนะครับและยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสายมูพบหมอดูชื่อดังนะที่จะมาสลับสับเปลี่ยนนะฮะแต่ไม่มีการทำชวนทำฮวงจุ้ยไม่มี <laughs> นะฮะอ่ะก็ไปกัน 21 พฤศจิกายนนี้ถึง 27 7 วัน 6 วันนะฮะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 3 เอ้ยชั้น 1อ้าวชั้นอะไรพี่ก้อง
ลานโปรโมชั่นชั้นจี แต่ชั้นพระรามสาม
สติไม่ค่อยดีแล้วมาชิมอาหารกันต่อ
อ่ะ ไปเจอกันก้องซดพชร์มูแฟร์
เฮ้ยน้องหัวเราะอะไรหัวเราะเยาะพี่เหรอนี่อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมเนื้อย่างค่ะ ตัวเนื้อใช้เป็นเนื้อพิคันย่า วากิวค่ะ
อร่อยกันดิพี่พลเนื้อธัญญา
เนื้อธัญญาแฟนพี่เป๊กก็เหรอ
เนื้อพี่ธัญญาพี่ธัญญา
พิคันย่าเนื้อพิคันย่าค่ะ
อ๋อนึกว่าธัญญาแฟนพี่เป๊ก
ทานคู่กับซาลซ่าแจ่วนะคะ
อร่อยเร็วๆครับพี่พศ
นี่ซอสแจ่วเอาอันนี้ลิ้นอะไรลิ้นอะไร
ใช่มันจะข้นๆหน่อย ตัวนี้เป็นลิ้นย่างค่ะ
ลิ้นย่างน้อง
เราซูวี30 ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้ลิ้นก็จะนุ่มกว่าปกติใช่ค่ะ
โอ้ย 30 ชั่วโมง นะแล้วนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นสปาเกตตี้พริกแห้งแซลมอนย่างค่ะ
น่าทานมากใครที่รักสุขภาพ เอาเลยและนี่เต้าหู้อะไร
ตัวนี้เป็นสลัดเต้าหู้เย็นค่ะ ตัวซอสจะเป็นน้ำซอสโชยุ
ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยป่ะ
ใช่ค่ะ เป็นโชยุผสมกับยูสุ
อันนี้ออกอิตาลีป่ะ
ใช่เป็นอิตาเลียนค่ะเป็นสลัดมะเขือเทศเย็น
อร่อยเนี่ย
อิตาเลียน
เป็นซอส
อร่อยเนี่ย
อันนั้นเป็นไทยแลนด์
basil vinaigrette ใช่ค่ะหมูทอดน้ำปลา
และเมนูที่ขอแนะนำเพราะเป็นเมนูที่พี่พชร์ชอบ
เนี่ยอะไร
อันนี้เป็นหมูสับต้มเปรี้ยวค่ะ หรือว่าหมูสับต้มบ๊วยค่ะ
อร่อยมากพี่ก้องเคยกิน
บอกเบอร์บอกโปร
บอกเบอร์ใส่เบอร์ติดต่อยังไง
ค่ะเบอร์ติดต่อของ
บอกเลย
HOKU นะคะ 099-924-0304 นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนะคะ ลด 10% ค่ะ แค่แจ้งว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูค่ะ
พูดไปเรื่อย
หรือว่า LINE
นี่ลิ้นอะไรเนาะ
@hoku.bkk ค่ะ หรือว่า IG ก็ @hoku.bkk เช่นกันค่ะ
นี่ลิ้นเหนือลิ้นหมูหรือลิ้นวัว
ลิ้นวัวค่ะ
เอ้ลิ้นหมูมันกินได้ไหม
แล้วก็
ๆได้
ทางร้านเรานะคะ รับจัดอาหารนอกสถานที่เป็น catering จัดเบรกนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงภายในหรือว่าเป็น private chef ก็มีค่ะ
สั่งไปทานที่บ้านก็ได้นะ
ได้เลยค่ะ
อะไร
ตาม LINE แอดได้เลยค่ะ
GrabFood กับ LINE MAN นะอุ้ยสปาเกตตี้น่ากินมาก
ใช่ค่ะ เส้นก็จะเป็นแบบพิเศษ al dente เลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะเส้นที่จะไม่เละ
พี่ก้องไม่ลองกินต้มบ๊วยนี่อร่อย
นี่อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
หมูทอดน้ำปลาอ่ะพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆลูก
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ หนูมีน้ำซอสน้ำปลา
ไหน
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
มีอะไรอ่ะ
หมูยังไม่ได้ราดซอสเลยค่ะพี่
หนูพูดไปเรื่อยๆลูกมีอะไรอีกพูดเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
หนูแจ้งไปแล้ว
บอกเบอร์ลูกบอกเบอร์
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 099-924-0304 ค่ะ
อืม
ตัวหมูสับต้มบวยก็จะแบบล้วนๆหน่อยจะไม่เป็นปั้นก้อนนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
อืม
อร่อย
แล้วน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปกระดูกหมูที่เราต้มแบบ 8-9 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ใช้แบบน้ำปกติ
ร้านเปิดมาถึงเมื่อไหร่
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 4 ทุ่มค่ะ
อยู่แถวศาลาแดง
อยู่แถวศาลาแดงใช่ค่ะ ซอยยมราชช่วงปากซอย
ลงเขาเรียกลงอะไรนะลงรถไฟฟ้าก็เดินผ่านไป
ลงรถไฟฟ้าแล้วก็เดินประมาณ 400 เมตรค่ะ
โรงแรมอะไรนะตรงนั้นน่ะ ดุสิตธานี
ใช่ค่ะ หลังดุสิตธานี ขออนุญาตนะคะ ไอ้นี่มันจะมีซอสน้ำปลาราด
เปิดแล้วยังดุสิตธานีอ่ะ
กำลังจะเปิดแล้วค่ะเซ็นทรัลพาร์ค
เป็นห้างด้วยเหรอ
เป็นห้างด้วยแล้วก็เป็นออฟฟิศด้วย
นั่นแหละ
ห้างเปิดกันเต็มหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แพงสุด
แต่ดุสิตธานี
ห้างเต็มดุสิตเลยค่ะ
ฤทธิ์เนาะ
ไม่ดุสิตธานีเขาทำเป็นคล้ายของเก่าเขาเนอะ
ใช่ใช่ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทรงเดิม
แต่ตึกเขาอะเป็นไอ้นั่นมากเลยเขาเรียกอะไรอะ ตำนานน่ะนะ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็อย่าลืมไปทานกันอยู่ซอยศาลาแดงนะฮะอาหารนอกจากตรงนี้ที่พามาเนี่ยที่เอามาวันนี้ ที่ร้านมีอีก
อีกเยอะมากเยอะมากเลย
เยอะไหม
100 เมนู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงไหม
กินกันไม่หวัดไม่ไหว
ถึงค่ะ สปาเกตตี้ก็มีอีก4 5 6ตัวเลยค่ะ เยอะมาก
ใครที่ชอบทานอาหารแบบว่าพรวดเดียวจบรีบกลับไปทำงานก็เชิญที่ร้าน
แล้วถูกอาหารไม่แพงด้วยถูกมากนี่อร่อยกินไม่หยุดเลยเนี่ยเอาบอกเบอร์บอกเบอร์บอกโปรโมชั่นสุดท้ายละ
HOKU ได้
ๆค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรสั่งอาหารหรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 099-924-0304 นะคะ
ต้องโทรสั่งล่วงหน้านะเพราะว่าคิวนาน
ใช
นาน
ค่นสั่งเยอะยิ่งตอนเที่ยงๆเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้กิน
ค่ะ
ไก่กรอบอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
เขาทำโดยใช้แบบรสมือแม่
เออดี
แล้วก็ทำจานต่อจานเลยค่ะ ไม่ได้แบบ ทำ
จริงเหรอ
แม่มาที่ร้านด้วยเหรอ
ทิ้งไว้ แม่ไม่ได้มาค่ะ
อ๋อแม่ไม่ได้มาตัดมือแม่มาเหรอรสมือแม่
อันนี้แม่ถ่ายทอดมาแม่ถ่ายทอดมา
ไม่เขาทำอาหารแบบญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นก็จะแม่ทำให้ลูกกินอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอาหารรสมือแม่
อ่า
อร่อย อร่อยจนต้อง
กราบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากอร่อยจริงๆนะฮะก็ลองสั่งไปทานกันอันนี้หมูอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
อร่อย
แล้วก็ราดน้ำปลานิดนึงนะเมื่อกี้ลืมราดเนาะ
ใช่
อร่อยอร่อย
ใช่ค่ะ
อ่ะบอกเบอร์สุดท้ายแล้วบอกเบอร์
อ่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 099-924-0304 ค่ะ แล้วก็ Line แอดนะคะที่ @hoku.bkk Instagram @hoku.bkk ค่ะ แล้วก็ Facebook hoku HOKU ได้เลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องมากน้องทัพทีมนะฮะที่มาเอาอาหารอร่อยมาให้ท่านผู้ชมและ21ถึงวัน27พฤศจิกายนนี้ใครไม่รู้ไปไหนไปนู่นเลยก้องซดพชร์มูแฟร์เซ็นทรัลพระราม3ชั้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
G
ไปเลย
นะไปเจอพี่ก้องด้วยพี่ก้องไปทุกวัน
พี่พศด้วย
พี่ก้องไปทุกวัน
อ่ะ
ไปจัดรายการที่นู่นเลยเหรอ
ไม่ที่นี่แหละช่วงหน้าเดี๋ยวพี่ว่าช่วงหน้ามีอะไรช่วงหน้า
ช่วงหน้าเรามีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่รับรองได้ว่า เห็นแล้วคุณจะต้อง
โจ๊กเนียนมาก
ร้องกรี๊ดเพราะว่า ดีมากเบรกสักครู่ครับ